พี่เจขึ้นมาพี่เจขึ้นมาพี่เจขึ้นมา มาดิ เออ เย้ yes yes
Double yes.
ในที่สุดเราก็ได้วัดล้างสักที โอ้โห
เฮ้ย
ควรดีใจไหมเนี่ย หลังจากที่เล่นมาร้อยกว่าตาก็คือเพิ่งได้วัดร้างนะครับท่านผู้ชม
แล้วก็เจอผีจีนด้วย
ใช่แล้วเราเจอพีจีด้วยตาลีบัตหรือว่าคอนเทนต์แน่นอน อู้ดูสนามมวยจีน แอะแอะแอะเฮีย
น่าจะเป็นเบลนะ เสียง
เดี๋ยวไปฟาร์มของกัน เบลเบลได้ยินเสียง
เกมกระตุกอะ
ไอ้ทูเป็นบทเล็ก
ได้ทูบ เดี๋ยวเอาไปปักสุสานนะ
เบล เบล เบล
น่าจะเห็นแล้วนะ
ใช่ใช่นางชน
ยูบี้เหรอปกติเขาเขาไม่ชนกันนะ
เฮ้ยเขามองไม่เห็นเราอ่ะ เขาไปบทเล็กนะ ระวังบทเล็ก
เฮ้ยพี่ถ้าถ้าเจอประคำเอาเอาขึ้นแล้วบนสังเวียนเลยนะ เดี๋ยวจะเชือดเบล
เขามาแล้ว
ตอนนี้นี่ผ้าสดอยู่นะ
เออ
ได้รับปูละ ไล่ใครอยู่วะ
ไล่พี่ไล่พี่ไล่พี่
ตรวจตรวจสุสานนะ
หายแล้วชิบหายแล้วไม่มีไม้ โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วประตูไม่มีด้วยไอ้บ้าเอ้ยขอไม้ด่วน
หาอยู่หาอยู่ ไม่มีของเลย
โอ้ยโอ้ยแย่ละแย่ละ ไม่มีของ
หาอยู่ มันกระจายมาก
หายละหายละ
ไม่ไล่คนสวดว่ะ
เออ โอ้ย
นิพาสวดอยู่ชั้นล่างออสวดอยู่ตรงสุสาน
โอเค ห้าสิบแล้ว
เฮ้ย
เอาว่ะเอาว่ะ เดี๋ยวก็นาน
ออกแต่น้ำมนต์น่ะ มันไม่ออกของอย่างอื่นเลยอ่ะ
จะตาย ไม้ไม่มี
เว่งไหมเนี่ย
น้ำไม่มี
มันไม่มีของอะไรเลยอ่ะ มีแต่น้ำมนต์น่ะ
กินนีจูก็ไม่ไหวแล้ว กลับไปเล่นตีมดีกว่า ดอนไม่ใช่ทางจริง
อย่าเพิ่งมาบทกลางนะจ๊ะหนู พาไปที่อื่นก่อนไปจุกเด็กก่อน
ๆบอกบอก
โอ้ย
เอ้ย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 
อย่ามานะโบสถ์กลางอย่ามาโบสถ์กลางนะบอกแล้วนะอย่ามานะ
ผมอยู่ข้างๆเลยเนี่ยสุสานเนี่ย
อ่ะตื่นมาแล้วหยิบยาด่วนไปแล้ว
โอเค
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ จังหวะปิดประตูมันควรที่จะแบบ มันควรที่จะแบบว่า
ที่อยู่ลานมวยนะ ไปตรงกลางได้เลยฉีดอ่ะ
เกมมันเป็นอะไรอะทำไมตัวดีดอะ พี่เจมีของมาเล่นบ้างไหม
ไม่มีเลยเข้าโบสถ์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 
สวดให้อยู่นะสวดให้อยู่
เข้าโบสถ์
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยโอ้โหแอนิเมชันหมัดขึ้นอีก
จริง
โหโอ่งอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ไม่มีโอ่งหรือเปล่า
นี่
มีมีอาว่ะ ตายทางแคบ โหโดนแผลโคตรเยอะอ่ะจูกอะไรของกูวะเนี่ย
คุย
นี่
ไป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 
นี่พามันจะไปตรวจไหมเนี่ย
ตอนนี้เหรอสวดอยู่
โอเค
ไอ้ยยาออฟเดินมานี่เดินมาเดินมาเร็ว
บนสังเวียนมีประคำปะ
ๆมีอยู่ก้อนเดียว
มีแป๊บนึง
เฮ้ย
นี่พาตัวอยู่ปะพี่เจ
สวดอยู่สวดอยู่
ตอนวันฮิต
ขอวิ่งตามนะขอเอาสุดนะดอนอ่ะ ขอไม่ปล่อย มีน้ำวิ่ง
โอ้โห
โอ้ยล้างสายสิญจน์อีก
โอ้นี่พาไปตรวจเถอะลูก
อ่ะเดี๋ยวเอาไปสวดแทน ผีไล่อยู่ใช่ไหม
ไปพิธีไปพิธีละ
อ้าว เห็นอีกพิธีหนึ่งไหมตอนนี้เจอของสองอย่างแล้ว
ศาลาศาลาพี่
เออมีตะปูอยู่ตรงทางลงโบสถ์ กลางอ่ะช่วยเอาตะปูขึ้นมาหน่อย
ทางลง
โบสถ์กลาง
ทะ อ้าวแล้วหนูไม่แปะยานะลูก
ลังกลับไปสวดที่โบสถ์เล็กนะ
ตะปูอยู่ในมือน้องเนี่ย
พิธีโบสถ์เล็กอยู่ที่สี่สิบ
ลุมส่วนเลย
นิพาพาผีมาปะเนี่ย นั่นไงกูว่าแล้ว
<laughs>
นิพาหนูทำไมหนูเป็นคนแบบนี้
น้องน้องไม่ได้พามาผีมันมาเองพี่เจไปตรวจหน่อยเอาไม่ทันไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหายาก่อนดีกว่าเฮ้ยมาไล่น้องไปตรวจเลยไปตรวจเลย
มันไล่พี่แทนแล้วเนี่ย
งั้นหายาแล้ว
เฮ้ยออฟฉีดยาก่อนโบสถ์ในโบสถ์ เร็วๆไปในอ่ะ
แต่จะไปยังไงคุณพี่วิ่งมาหาฉันน่ะ โอ้โห
อ้าวไปดิไป มียาอยู่โบสถ์กลางนะ
จะฉีดยังไงอะพี่
พี่เจต้องฉีดแล้วตอนเนี้ย
โอ้โหเรียบร้อย พี่เจ๊ครบหน่อย
กำลังเอาของอยู่แป๊บถือตะปูอยู่
ครบหน่อยจะตายแล้วโอ้โห
ของในมือมันไม่ม
โอ้โหเรียบร้อย
ี
ตู้
เฮ้ย เฮ้ย พี่เจขึ้นมาพี่เจขึ้นมาพี่เจขึ้นมา มาดิ เออ เออไอ้เหี้ยไม่ตาย เฮ้ยกูจะตายโอ้ยโอ้ย
คำสอง ประคำสอง
เออพี่เจต่อยพี่เจพี่เจต่อยพี่เจต่อยพี่เจต่อยพี่ต่อยพี่
ประคำสองประคำสอง
แล้ว
ต่อยต่อยเร็ว
เฮ้ยปิงอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมันกระตุกกระตุก
ต่อยเร็ว
เอาเอาเอา
พี่เจ
ไว้
พี่เจ
ขึ้นสังเวียนไป
เออ
แล้วแล้ว
ขึ้นสังเวียนแล้วมาแล้วแล้วแล้ว
<laughs>
มันหนีมันหนี
หนีแล้ว
รอรถนะ
เออมันรอโล่พี่ออกก่อนออกก่อน
ก็ชาร์จ stamina เลยจ้า
เอาเลยมาสุดท้ายแล้วนี่ป้าลูก มาสุดท้ายแล้ว
อีพายตายงานตาย
โอ้โหประคำอ่ะประคำอยู่ที่มือปะ
อยู่อยู่กับนาง
อ่ะอ่ะอ่ะ พี่เจหาของหาของ
กำลังไปชุบ ชุบนิพาอยู่แป๊บนึง
เอ้ย ยึกยือยึกยือ เออ
วันฮิตว่ะเฮ้ยเอ้ยตายแน่เลย
ประตูเก้าเก้าแล้วเนี่ย
พี่เจครบ เออมันใกล้ตายแล้วมามา หายาก่อนหายาก่อน
เหนื่อย มันลงไปนะออฟ
โอ้ ของมาใหม่เยอะแยะ
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยตายแน่เลยว่ะ พี่เจ มาแล้ว
มันหนีมันหนีมันหนี
อ่ายที่พาออกเฉย ประคำสามพี่พี่ต้องแทงให้ผมพี่กี่ฮิตอ่ะ
อ่าฮะ
พี่มาหาผมมาหาผมด้วยเลย พี่เจ
กำลังวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปโย
พี่เจต้องต้องคอยโคมนะวันฮิตนะ
โอ้ย
รักผมเหมือนลูกไงพี่ เออตีปะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นจบปะ
มันหนีมันหนีมันหนี
ออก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 ก่อนออกก่อนออกก่อนหายาหายาหายา
อ๋ออ๋อ
ต่างคนต่างกลัวกูก็กลัวไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเปิดโล่แล้วออฟกำลังลากขึ้นไป
ขึ้นมาขึ้นมา ดักอยู่
เตรียมตัวต่อยเตรียมตัว
เหมือนเห็นนะ
แต่ไม่ได้เอาเราเห็นมันก็เห็นเลย
เออ โถ่เอ้ย
หายาหายาพี่เจระวัง
พี่เจอย่าทิ้งน้องมันมาแล้ว
ไหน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 
มาแล้ว
บกกลางบกกลางบกกลาง
โอ้ยได้ดีได้เอาเลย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  ไปไปเจเอาไปไหนอะ
เปิดโลกเปิดโลก
ออกมาออกมาออกมา
ออกมาอย่าอย่าตามไป
เออ
โอ้พี่
หาหายาก่อน
พี่เจพูดอะไรสิบกลางอ่ะ
โอ้เสียดาย ผมไม่รู้ว่าผมได้อีกนิดนึงอะ
ว้ายช่วยด้วย
ไปพี่เจได้พี่เจ
ออฟต่อยที
เร็ว
มายังเปิดโลยังเปิดโลยัง
ยัง
เอ้าเอ้าเอ้าคดีพลิกคดีพลิก
เออเออเร็วเร็ว
เอ้ย
ไปเลยไปเลย
ออกก่อนออกก่อนออกก่อนไม่ไหว
มามา
stamina ไม่พอออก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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อย่านะ เฮ้ยไม่
อ่ะ
ไอ้เหี้ยโอ้ย
เฮ้ยได้ยาได้ยาได้ยา
เรียบร้อย
ฉีดเลยฉีดเลย
ฉีดเลย
ไอ้เหี้ยมันเปิดโลยังอ่ะ
เอาแล้วไปแล้ว
เปิดแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเลยเอาเลย
โอ้โหนี่ไงเปิดแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้มันเปิดแล้วนะ
เออ แกทิ้งประคำไว้บทกลางไม่ใช่หรอแกต้องกลับไปบทกลาง
อ่าเย่กูได้คลิปแล้ว กูได้คลิปแล้ว
สมใจอยากหรือยัง
โอ้โห อัดตั้งแต่สี่ห้าทุ่มสามสี่ทุ่ม ตีหนึ่งกูเพิ่งได้ โอ้โห พอ
ผีมันดุ
เฮ้ยผี
พอกับคอนเทนต์
ผีก็ถือว่าเล่นดีเพราะผีก็ถือว่าเล่นดีพอสมควรนะ
ดีดิโอ้โหดูปอส่องโปรไฟล์หน่อยดิ โอ้โห private อะไรอ่ะ
ไปไปนอน
ถ้าผีได้แต่ทำไมคะแนนผีเยอะกว่าเราวะไอ้เหี้ย